តោះចូលស្វែនមិនមែនឲ្យមកមើលអាហ្នឹងឯងបាយលើយអូយវិញធ្វើអីតែប៉ុណ្្នឹងសោះចាំបាច់វិញบอกแล้วอย่าวิ่งស្អីមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃញ៉ាំតែការ៉េមអត់ចេះធុញទេហ៎មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃញ៉ាំតែការ៉េមអត់ចេះធុញទេហ៎
ไม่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  อยาก
ញ៉ាំហ្នឹងយកឲ្យទីមអីว่าแล้วฉันว่าแล้วไอติมไอเติกไอใครจะไปกินไอติมตกวัน
ทุกวันไม่ใช่ตกวัน
ตกวัน
ทุกวัน
ใครจะไปกินไอติมตกวัน
<laughs> ทุกวันนะไม่ใช่ตกวัน
ตกวันเอาอะไรตกวัน
อะไรที่แล้วไม่ได้ชื่อตกวันชื่อน้ำหวาน
ใส่กินน้ำหวาน
อะไร
เอ๊ะอันนี้ของข้าวยายเล่น ติ๊กกี่จับ គេចាប់ខ្ញុំមកជួយណាខ្ញុំប្រាប់ឲ្យហើយហើយគេ
ไม่มีช็อกโกแลตดูไบ
ចង់បានអីចង់បានចង់បានសូកូឡាតឌូបៃមិនស្វែងនឹងមានអីឲ្យតាញ់អត់មើលទៅอะไร
ของเดิมอร่อยอ่ะกินแล้วอร่อยมาก
เอาอันเดียวหรือสองอัน
เอาอันเดียวแป๊บ อันนี้หนึ่ง
อันเดียวนะ
ค่ะ
อย่างเดียวตะ
อย่างเดียวแค่ยี่สิบ
นี่นี่
ยี่สิบห้าบาท
นี่มาบ้านมาให้นังชอบสิมา เดี๋ยว
วันนี้เราได้ให้โยเจลลี่ของพี่อูจุนนะคะ
อืมใครไม่รู้จัก
ไปคิดเงินกันเลยค่ะ
ไป អាហ្នឹងសិង្ខាใหม่ទៀត
ใช่
นี่อันนี้ก็สินค้าใหม่เนี่ย
ไม่ใหม่เนี่ยไม่ใหม่ไม่มี ป้ายเขียนใหม่
กินเป็นไหม
ไม่ติด
ต่อไป
เคยกินแล้วแต่เลอะเสื้อค่ะ
เอ้ย
มาดูไอติมกันนะคะ
เอาอันไหนนะ ไป ได้อันไหน
อ่ะสวยได้คิดแคทไอติมคิดแคทนะคะได้สองอย่าง
ไอติมคิดแคทช็อกโกแลต
อ่ะสวย
แต่บ้านนั่งจะกินตังแล้วนะ
โอเคอันนั้นแหละ
เมื่อไอ้ที่ไหน
เมื่อกันเลยพันเซอร์
โอ้ยกะเลอเออเมียนเชิญแต่เนี่ยเชิญเนี่ยกะเลอ แต่ยังไม่ซื้อนะเพราะว่าตองไป เปิดเทอมหนังสือ
เปิดเทอมใหม่ก่อน เอายี่สิบสี่สีสิ
เยอะไอ้
ขอดูยี่สิบสี่สีหน่อยสิเอาไม่ได้ ว้าน่าจะสวยมากๆนะคะสวย
อยากได้ไหมคะ
อยากค่ะ
แต่ไม่ใช่วันนี้
เอ้าจะมาพูดทำไม
โอ้ยมีคนใช่
เดี๋ยวโดนต่อยเลย
เอ๊ะจังตอยมาเตียดติ๊กซี่กันยอเลย เมื่อเมื่อเมื่อทำนิสัยทำนิสัยไม่ดีเลยไปกินตังไป
มาบัตรสั้น บัตร
เกิดเลย